สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมได้ตัว บอร์ดของ แอล จี มานะครับ เป็นตัว Inverter นะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า Direct Inverter นะครับ จะเป็นแผงตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เป็นของ Smart Inverter นะครับ ก็ตัวโมดูลเขาก็จะเล็กนะครับ ก็ ตัวแผงเขาก็จะเล็กด้วยนะครับ ก็เป็น Smart เนาะ ก็สอง อ่าบอร์ดตัวนี้นะครับ ทั้ง Direct ทั้ง อ่า Smart Inverter นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ วิเคราะห์อาการเสียนะครับ อ่าวิเคราะห์อ่าวงจรลายวงจรนะครับว่า ไฟไปทางไหนนะครับ แล้วก็ตรงไหนทำหน้าที่อะไรนะครับ อาการเสียประมาณนี้ตรง ตรงจุดไหนเสียนะครับ ก็จะ วิเคราะห์ได้เท่าที่ ที่มีอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์ผมไม่มีนะ มันก็จะมีเป็นมอเตอร์ของ อ่าไม่ใช่รุ่นของมันนะครับ อาจจะ test ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามัน ไฟเข้าทางไหนไปทางไหน ตรงจุดไหนเสียการเป็นยังไงนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็เป็น อธิบายลายวงจรไปนะครับ เป็นการซ่อมเชิงลึกนะครับ ตัวนี้ไหม้เลยนะครับ ขับปลาระเบิดเลยนะครับ ก็บอร์ดตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ซ่อมนะครับ ก็เอามาเป็น อะไรให้ดูเนาะ ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยนะผมแกะออกมาแล้วนะครับ เป็น อ่า ตัวเดียวกันนะครับ คิดว่าอาการของเขานี่น่าจะไฟไม่เข้าหรือเปิดไม่ติดนะ ก็เดี๋ยวมา เดี๋ยวผมวิเคราะห์อ่า วงจรก่อนนะครับ วิเคราะห์อาการก่อนว่าจุดไหนเป็นทำหน้าที่อะไรนะครับ เดี๋ยวผม มาทำคลิปให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเสียตรงนี้แล้วอาการมันจะเป็นยังไงนะครับ ไฟ ตรงนี้กี่โวลต์ตรงนี้กี่โวลต์นะครับ อาการ อ่า หน้าที่ของอะไรชิ้นนี้ นะครับ มันควบคุมตัวอะไรนะครับ นี่เป็น smart เนาะ เหมือนกันนะ ผมว่าตัวนี้เหมือนกันเลย นะครับสองตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สังเกตว่าตัว นี่ ไอ ซี เนี่ยแตกนะครับ ไอ ซี switching นะครับ แตกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไม่แน่ใจว่า เบอร์ตัวนี้แทนกันได้หรือเปล่า ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ น่าจะเปิดเครื่องไม่ติดเหมือนกันนะครับ สองสามอีก อันนั้นอะไรสองสองนะครับ ตัวนี้สองสาม นี่สองสอง นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะดูของตัว smart ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำการวิเคราะห์รายละเอียดก่อนนะครับ เดี๋ยว มาถ่ายคลิปให้ชม กันอีกอ่าอีกคลิปนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะลงให้ชมนะครับ ว่า ไฟเข้าตรงไหนออกตรงไหนนะครับ วงจรตรงนี้ไฟเท่าไหร่นะครับทำหน้าที่อะไร ไปทางไหนนะครับ สมาร์ทสองชุดนะเหมือนกัน ตัวนี้คนละ part นะครับ แต่ว่าแผงจะเสียบ เหมือนกันหมดเลยนะ ผมว่ามันเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าคนละ part อืม มีอะไรต่างบ้างเนี่ย ช่องเสียบคล้ายๆกันหมดเลย นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว อ่ามา ถ่ายให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ การวิเคราะห์ บอร์ดสองรุ่นนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะ อืม อาจจะเป็นสามรุ่นนะ เพราะหน้าตามันคล้ายๆกัน นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันแตกต่างกันเยอะไหม ถ้ามัน มันเยอะจริงๆน่าจะเหมือนกัน ถ้ามันแตกต่างกันเยอะ เดี๋ยวผม อ่าย่อยไปในส่วนที่มันต่างกันให้ชมกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ ติดตามกัน อ่าต่อไปด้วยนะครับ